สวัสดีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีขาล เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทำบุญเสริมดวงและเลขนำโชคอยู่ที่ท้ายคลิป โดยรวมแล้ว ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาเริ่มพลิกฟื้น และมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในหลายด้าน หลังจากผ่านพ้นช่วงที่อาจมีความหนักใจหรืออุปสรรคมาบ้าง เดือนนี้จะเป็นจุดที่ปัญหาต่างๆ จะเริ่มคลี่คลาย การงาน โอกาสก้าวหน้า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับอาชีพการงาน มีโอกาสดีๆ เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับหุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานที่ดี การเงิน เงินทองคล่องมือและโชคลาภ การเงินอยู่ในเกณฑ์คล่องตัวกว่าเดิม สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามสมควร และมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือสิ่งดีๆ ที่ได้มาแบบไม่คาดฝัน ความรัก คนโสด คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักใหม่ หรือมีคนที่มีโปรไฟล์ดีเข้ามาในชีวิต คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานแล้ว การทำบุญเสริมดวง การไปปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ ฟังธรรม และนำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตจริง เลขนำโชค สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ